ดี๋ยวกำลังมาเพชรไทยกำลังมา
อายเขา
ถึง
กำลังมา
แม้พี่จะขี่เมา
อะไร
เพื่อเจ้า ที่ไม่ยอมหยุดพัก เดี๋ยวนี้พี่เลิกเมาสุรา แต่ต้องกลับ
เออ
มาเมาลัก โชมเอ๋ยโชมจะเล่าพี่รักเจ้าปานจะเกินกิน น้องอย่าเหยียด อย่าหมิ่นด้วยพี่ขี้เมา
เออ
อะไรไม่รู้
องค์หญิงเจ้าบ่าวติดคุกหรือเปล่าเนี่ย
พี่เมาเหล้าเช้าสายก็หายไป
เอ้ย ทำไมแต่งตัวอย่างนั้น
พี่เมาใจมาลงลึกจึง
อ้าว
เฮ้ยเจ้า
เออ
พี่เมามาจำทุกคำทุกเช้า
เจ้าเจ้า
ยิ่งนึกว่าเมาเหล้ายิ่งกว่าเมาเหล้า
เห็นไหมล่ะ เศรษฐีพอเลยเกสวย
พี่ มาอ้วกตรงนี้พี่มาอ้วก
สวยจริงๆ
กูไม่ได้เมาแล้ว
ไม่เมาพี่เมาอะไร
มา
กูเหม็น
เหม็นอะไรพี่เหม็นพี่เหม็นอะไรพี่พูดมาเลย
เหม็น
เหม็นอะไรวะ แม่เหม็นอะไรวะ
เดี๋ยว หลวงกล้า
พี่เหม็นอะไรอะ
เหม็น
อภัยค่ะ
แกทำไมคุยไก่เจ็บจังเลยฮะ
ก็คุณคนใช้ไง มันไปต้อนรับแขกยังไงของมันเนี่ย
ไปเลี้ยง ไปนั่งที่อื่นดีกว่า
พยาค่ะพระองค์ท่าน
เฮ้ยไปไหนไปด้วย
เพชรไทย
เฮ้ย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 หนูหนูหนูเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
อ้วก
อ้วกอีกแล้ว
หนีจากตรงนู้นมาเจอตรงนี้อีกแล้ว
เป็นไงเป็นไง
โอ้เอ้ย
เฮ้ย
เวรกรรม
พี่
เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย
เหม็นไปเจ้าค่ะ
ตรงไหนเหม็นกว่ากัน
นี่เหม็น
อะไร
หัวจะปวด
เจ้าบ่าวก็เมา เจ้าสาวก็เมา ฉันองค์พระมหากษัตริย์
ก็เมา
มนเทีย
ไอ้พระเอกบ้าว่าเจ้าเมาได้ไงอ่ะ
กูพูดตรงจังหวะพอดีไงกูบอกกูก็เมา
เขาไม่เมา เขาไม่เมา ทะลึ่ง
หลวงกล้า
พระยาค่ะ
นี่งาน
งานแต่งงานพระยาค่ะ
ฉันอุทา
เป็นประธาน
อุตสาห์เสด็จมาเป็นประธาน
แน่นอนพระยาค่ะ
แต่คู่บ่าวคู่สาว
ทำไม
โอ้ยเชี่ยพยายามจริงๆนะมึง
อีหนูอีหนู
ไร
สงวนตัวพวกมาทางนี้
ไม่เอาวันนี้หนูจะเข้าหอหนูจะเอาสุภโชติ
โอ้โหเจ้าสุภโชคอีกแล้ว
ถามคำ
สุภโชคเขามี 8 คนแล้วลูก
อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อ
เดี๋ยว
ถามคำหนึ่งนะ
อะไรพระองค์ท่าน
อะไร
ปรารถนา
ทำเป็นไหม
อะไรเดี๋ยวฟังพระองค์ท่านก่อน
กูถามอะไรเนี่ย
นะ
ทำเป็นไหม
ทำอะไร
ทำนะเป็นไหม
ทำอะไร
ทำไอ้นั่นเน่
มึงอาจจะเอาแบบไหน
เล่นลิเกเนี่ยมึงเล่นเป็นไหม
เอากูเล่นตั้งแต่ฉากแรกนะอีเมส
อ๋อ
เออ
มึงมองไม่เห็นว่ากูเล่นลิเกเป็นหรือเปล่า
นี่ท่าน
มึงถามว่ากูก็เด้าเป็นไหมดีกว่า
ก็นั่นแหละสิ่งที่กูจะถามนั่นแหละ
ไปนี่ไปคุยกันหลังโรงเลยงั้นน่ะ พระเอกคนนี้ทะลึ่งจังวะ ใครหามันมาวะอยู่เนี้ย
ไม่ได้ใส่ชุด ผ่านจะฟาดเลย
ขอโทษขอโทษ
เนี่ย
พี่ผายห่วงเล่ามากกว่าห่วงน้องอย่างกูอีกอ่ะ
มานั่งนู่น
พ่อ
นี่เมาอะไรเนี่ยเมาอะไร
อย่าไปตบพระองค์อย่าออก
เมาเหล้าไว้เจ้าค่ะ
เมาเหล้า
นึกว่าจะไปตบหัว
อ้าวอ้าวอ้าว
พระองค์อย่าใจแอ
เดี๋ยวก็ไป
นี่เมาอะไร
ดูด
กาวผสมกาแฟ
เอาทุกอย่างเหมือนกันเนาะเราเนี่ยเอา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 
อ้าวพระองค์ แน่
เด็ด
ว่าไงพระองค์ท่าน
มานี่
กูว่าแล้วกูติดไข่
เถอะมานี่เถอะมานี่
ทำไมอ่ะ
ล่อง เรือมา หารัก สักคน
พอแล้วพอแล้ว
ทำไมนะทำไมนะ
มันเยอะเดี๋ยวมันจะ
อ้าว ไปเจ็บพ่อ
เดี๋ยวมันจะดึก
ขอบคุณครับ
มันต้องโดนกันเป็นแถวแถว
ขอบคุณครับโอ้
ใคร
อ่ะนั่นมันเซ
รวยหรือจน ให้ใจ รักแน่
แล้วยังแล้วยังแล้วยัง
เจ็บย่าน
ยังอีกยัง
นา
ไม่มาให้กูอีก
ขอบคุณครับ
และร้อยลำแคว
ขอ
มาให้ครบนะ
สอดสายตาแล
ชอบสุภโชค สุภโชค
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินนะครับ
รักจริง
ครับ
รักจริง
แน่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 
หนึ่งนาง
หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกาลม ทนละทมละทมน้อยนะ
เบาเบาอีต้นเบาอีต้นเบา
จอดท่าไหน สาวไม่ นำ
พระองค์
ดีนะกูหลบทัน
ทำไมผลักเขาอย่างนั้นล่ะ เอ๊ะพระองค์นี่ยังไงวะเนี่ยไอ้หนูมาขึ้นนี่พระองค์
จะหาหลักหาฐานสักคนไม่ได้เลย
ปอกไม้หลุดปอกไม้หลุดพอคุณ
เด็ดพ่อปอกหลุดไปเจ้าค่ะ
นี่ ทำให้ดีการแสดงหน้าเวที เดี๋ยวเขาจะหาว่าลิเกสิทธิพร
ไม่มาตรฐาน
ดื่มสุราเมลัยแล้วก็เสีย
นั่นน่ะสิ
ครับ
เล่นกันเป็นขี้เมาไปได้
ครับ
มีงานขั้นใดหาสิทธิพรมา
สิทธิพรสิทธิพร
พี่ต้นขึ้นมานั่งบน ขึ้นมานั่งบน
เจ้าบ่าว นั่งข้างบน
อุตส่าห์ลัดเลาะเดินเกาะริมร่วง
สุภโชติมามัวกาบแม่
ใจ เมื่อกี้ต้นมันร้องลูกไหนวะพี่ขอรอบนึง อุตส่าห์ลัดเลาะ เดินเกาะริมร่วง ใจก็ กลัวกลัวนกกลา มางานแต่งสาวไม่ปรารถนา ภายในอุราวันไหว เจ้าสาวหน้าบาน ตั้งจานแบ แต่แมวสิมันแย่ย่อยยับ จะมีบ้างไหม ใครเขาจะรับ หรือจะ มาทับพอไม่ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณรางวัล
ขอบคุณครับ
ที่นั้นให้ผม
ขอบคุณรางวัล
ขอชื่นชม เลยนั้น
ร้องเก่งจังเลย
200ได้ไหม200ได้ไหมขอบคุณนะครับผม
ขอ 200ได้ไหม
ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณรางวัล นั้นให้ผม ผมขอชื่นชมเลยนั้น เดี๋ยวจะแบ่งรางวัลนี้ไปช่วยเครื่องปั่น
ครับ อ้าว
เพราะเขาปั่น
เอ๊ะ เฮ้ย
ผมนั้นมากหลาย
สุภโชคว่าไง
สุภโชตก็ลงเรือ
เกินเวลามาครึ่งชั่วโมงเกินเวลาครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเอารางวัลนี้ไปช่วยค่าเครื่องปั่นเนาะ
ไปได้ แล้วก็ลงไปให้รางวัลเครื่องปั่น
เออ
สุภโชตก็ลงไปได้
ขอบคุณครับผม
สุภโชตจะลงก็เรียกได้
ทำไมล่ะ
จะเรียกไปไหม
ผมต้องอกหัก เสียแล้วหรือดี มาแพ้หนุ่ม ตาคีอีกคน
เอามาเผื่อด้วยนะ
และสุภโชตไม่ช้ามาท้าชนเขาเรียกสุภโช
ไปไหนอะ
ตท้าชน
สุภโชคไปไหน
ลงเขาโบกครับไม่รู้อ่ะ
ไปไหนอีกอะ
ก็รับรางวัลนะจ๊ะแม่จ๋า
โอ้สร้างแพะว่า
ไม่ได้ให้เครื่องปั่นนะจ๊ะให้ต้นนะจ๊ะ
เขาให้มาแล้ว
เอามาร่วมให้เครื่องปั่นเขาไม่ได้ไง
ไม่ได้จ้า
อ้าว ไม่ได้แล้ว
รถกูโดนชนอยู่
เอ๊ะยังไงวะสุภโชคเนี่ย
ขอบคุณนะครับผม
ไม่เกี่ยวกับมึงอี
ผมคงอกหัก กันแล้วคืนนี้เพราะพระเอกตาคีหนึ่งคน เขาชื่อว่าสุภโชติใช่ไหมเนี่ยสุภโชค
สุภโชต
เขาชื่อว่าสุภโช
ร้องดีๆชื่อสุภโชต
ติ หรือน้องตน
ใช่จ้า
รู้สึกสับสนหวั่นไหว
งานหน้าไม่ต้องหามันมานะ
ไอ้หนุ่มอุทัย หัวใจสะท้าน ไอ้หนุ่มอุทัยหัวใจสะท้าน รู้สึกเล้าลานเหลือล้น มาแพ้รัก นพระเอกตน โถมันสุด จะทน สุดท้าย น้ำมันสุดจะทน สุดท้าย จะสุดเจ้าสาวออกจากถ้ำมหา โพธิ์ทอง แล้วค่อยไป ทำท้องที่อุทัยไป
และแล้ว อ้าวเฮ้ย หมายความว่ายังไงอะไอ้ทิ้งมึงจีบสาวกูเหรอ
ตามไป
งั้นมึงจะอยู่เลยวันนี้กูจะฆ่ามึง
ตามไป
ตามไป
หนูกล้าตามไหม
เฮ้ย มึงห่วงพระเอกบ้างมึงห่วงพระเอกบ้างกูจะไปฆ่ามันกูจะไปฆ่ามัน
ตามไป